โอ้โห
นวดดึงดัดกระดูกมันทำที่กระดูกจริงๆหรือเปล่า วันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆ ฉบับของแพทย์แผนไทยนะครับ ว่าการนวดดึงดัดกระดูกเหมาะกับใคร แล้วทำไมเทคนิคนี้ถึงทำให้หลายๆคนหายปวดได้ คำว่านวดดึงดัดกระดูกนะครับ จริงๆแล้วมันไม่ได้หมายถึงการดัดหรือการดึงกระดูกออกจากที่นะครับ แต่ว่ามันเป็นเทคนิคที่เป็นการใช้มือจัดแนวข้อต่อกล้ามเนื้อแล้วก็กระดูกให้กลับมาทำงานในแนวที่สมดุล เมื่อข้อต่อเกิดการคลายตัว กล้ามเนื้อไม่เกร็ง เส้นประสาทไม่ถูกกดทับ ผลคือการปวดก็จะลดลง แล้วก็การเคลื่อนไหวก็จะดีขึ้น ทำให้ร่างกายกลับมาทำงานแบบปกติได้ แล้วการนวดดึงดัดกระดูกเหมาะกับใครบ้าง หนึ่ง คนที่มีอาการปวดเมื่อยเรื้อรัง อย่างเช่นปวดหลัง ปวดคอบ่าไหล่ ปวดเอว สอง คนที่มีกล้ามเนื้อตึง ขยับแล้วมีเสียงดังกรอบแกรบ หรือคนที่รู้สึกว่าข้อต่อล็อกนะครับ สาม ก็คือคนที่มีลักษณะของร่างกายผิดปกติเล็กน้อย อย่างเช่นไหล่ตกหรือสะโพกเอียง สี่ คนที่อยากบำบัดแพทย์ทางเลือกนะครับ แต่ก่อนทำการนวดดึงดัดกระดูกนะครับ จะมีการประเมินร่างกายก่อนทำทุกครั้ง เพื่อดูว่าคนไข้ที่มารักษามีภาวะที่อยู่ใน criteria ที่เป็นข้อห้ามของการนวดดึงดัดกระดูกหรือไม่ อย่างเช่น ภาวะกระดูกพรุน กระดูกหัก หรือว่าหมอนรองกระดูกปิ้น เพราะว่ากลุ่มอาการนี้จะต้องใช้วิธีการรักษาวิธีอื่นแทนครับ ส่วนขั้นตอนในการรักษานะครับ ก็จะมีการซักประวัติ แล้วก็ตรวจประเมินอาการก่อนการรักษา เพื่อดูแนวกระดูก กล้ามเนื้อ แล้วก็ข้อต่อว่าอยู่ในแนวไหน จากนั้นจะมีการนวดคลายกล้ามเนื้อก่อน เพื่อทำให้กล้ามเนื้อบริเวณที่ตึงนะครับ ได้รับการคลายมากขึ้น แล้วก็จะลดอาการบาดเจ็บจากอาการกล้ามเนื้อฉีกขาดหรือกล้ามเนื้ออักเสบระหว่างการนวดดึงดัดกระดูกได้ครับ บางจุดอาจจะมีเสียงดังก๊อบแก๊บเบาๆนะครับ ซึ่งเป็นแค่เสียงแก๊สหรือฟองอากาศในข้อต่อนะครับ ไม่ใช่เสียงของกระดูกหักแต่อย่างใด หลังการดึงดัดกระดูกนะครับ หมอก็จะแนะนำวิธีการดูแลตัวเองหลังการรักษาอย่างเช่นท่ากายบริหารหรือท่ายืนท่าเดินที่ถูกต้องเพื่อให้ผลของการรักษานั้นอยู่ได้นานขึ้น บางคนอาจจะรู้สึกเมื่อยในประมาณ หนึ่งถึงสอง วันแรกนะครับ หลังจากนั้นร่างกายก็จะเริ่มคลายตัว แล้วก็จะรู้สึกว่าการเคลื่อนไหวของตัวเราเองดีขึ้นครับ การนวดดึงดัดกระดูกนะครับ หากทำอย่างถูกวิธีร่างกายก็จะกลับมาสมดุล ลดอาการปวดได้ แล้วก็จะเคลื่อนไหวได้อย่างเป็นธรรมชาติครับ ถ้าหากใครมีอาการปวดหลังปวดคอหรือร่างกายไม่สมดุล อย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะครับ แนะนำว่าให้ตรวจประเมินให้ถูกก่อน แล้วก็เลือกการรักษาที่เหมาะสมกับแต่ละบุคคลไปครับ